สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังมื้อนี้
เฮ็ดอ่านี่เฮ็ดปอเปี๊ยะค่ะผมเฮ็ดใส่
ปอเปี๊ยะ
เอ่อน้ำมันลง
โอ้มื้อนี้คุณแม่ศิลปินมักม่วน
น้ำมันลง ค่ะ
เฮ็ดปอเปี๊ยะว่าซั่น อันดับแรกก็ ตั้งกระทะน้ำมันลง กระเทียม เนาะครับเนาะ เทียมลงไปเจียวเนาะครับ มาฮอดก็
หมูบดลง
จัดการเลยหมูลง
หมูลงค่ะ
หมูบดบ่คุณแม่
หมูบด
สรรหาแนวเฮ็ดเนาะ <laughs> โอ้คุณแม่ศิลปินมักม่วน
กินค่ะ
<laughs> มักแท้ๆเรื่องข้าวคั่วนี่
เกลือนิดนึงเกลือนิดนึงนะคะ
อ่ะ อ้าวเกลืออีกหน่อยนึงอ่ะตามนี้แหละครับ
เกลือหลายค่ะ
ครับ
ผัดน้อยเดียวค่ะ
ผัดหน่อยนึง ผัดเพื่อว่า หมูสุก <laughs>
อ่า เฮ็ดหูหนูลง
เห็ดหูหนู
ใส่แครอทลง
แครอท แครอทคือเป็นปนปน
แครอทอะไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นใส่
อ๋อครับครับเห็ดอันนี้เห็ดใส่ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะค่ะ
อ๋อ
ผัดใส่
ใส่เห็ดหูหนู
ใส่หูหนูแครอท
<laughs> ของผู้อื่นบ่ได้ต้องใส่หูหนู
ตามด้วย
ตามด้วย
เอ่อวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
เปียกร้อน
อ๋อ <laughs> วุ้นเส้นนี่ต้องแช่น้ำก่อนเนาะ
แช่น้ำก่อน
อ๋อครับให้มันนิ่มเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เสร็จแล้วก็มาผัดใส่กัน
ผัดเลยค่ะ
ผัดรวมกันเนาะครับเนาะ อ่า นี่คือวิธีการเฮ็ด
ใส่
ใส่ปอเปี๊ยะ เฮ็ดตามนี้สูตรนี้
แซ่บค่ะ
คุณแม่ศิลปินมักม่วนรับประกัน
แซ่บ
ความแซ่บความอร่อย
ถั่วงอกค่ะ
<laughs> ถั่วงอก
ลง
<laughs> ถั่วโอ้ถั่วงอกหลายเนาะ
หลายค่ะ ตามด้วยพริกไทยหน่อยนึงค่ะ
ตามด้วยพริกไทยเพื่อความหอม พริกไทยป่นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> เอาละ
เอา
<laughs> เดี๋ยวจำ <laughs> คุณ แม่ศิลปินมักม่วน ทำปอเปี๊ยะขณะนี้กำลังทำไส้ปอเปี๊ยะ เติมด้วยซอสโอ้หลายอย่างนะครับเนาะซอสหน่อยหนึ่งอย่างละนิดละหน่อย เพื่อความกลมกล่อม
อร่อย
<laughs>
เพื่อความอร่อย
เพื่อความอร่อย <laughs> คุณแม่ศิลปินว่า
เพื่อความแซ่บ
<laughs> รวมแล้วก็อันเดียวกันละ <laughs> เรื่องอร่อยเรื่องแซ่บเรื่องกลมกล่อม
ได้แล้วนะใส่ปอเปี๊ยะนะคะ
อันนี้เส้นหรือเปล่านี่
โอ้หยอดน้ำตาลน้อยนึงได้ไหมจ้า โอ้ยไม่ใช่น้ำตาลน้อยนึงใส่น้ำตาล
อ๋อ ตามด้วยน้ำตาลหน่อยนึง โอ้ใส่หลายอย่างเนาะเป็นตาแซ่บอยู่ นี่คือ
อ่า
ครัว คุณแม่ศิลปินมักม่วนขณะนี้ทำไส้ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วครับ
อ่า
ครับ นี่คือการห่อ
ปอเปี๊ยะไส้
ห่อปอเปี๊ยะเนาะ คุณแม่ศิลปินเพิ่นห่อให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กะมันเล่งแค้นล่ะครับ ม่วนๆครับ ครับห่อเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือ
ทอด
ทอด
น้ำมันร้อนๆแล้วทอด
น้ำมันร้อนๆลงเลย
เสร็จแล้วนะคะ
เป็นอันว่าเสร็จทอดเสร็จ ครับ ก็มีผักเยอะแยะเลยครับ กินกับปอเปี๊ยะนะครับเนาะ ครับนี่ก็คือปอเปี๊ยะเนาะครับเนาะ นี่ก็คือน้ำจิ้มของปอเปี๊ยะ มื้อนี้ก็เป็นว่าอันว่าเสร็จ ก็สวัสดีครับ